มาครับเพื่อนวันนี้ผมก็ไปปิดพระมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันว่าผมไปปิดพระ อะไรนะพระรุ่นไหนมา
สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะในช่องบารมีนะครับ นี่ก็ไปปิดพระมาอีกแล้ว นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ มาดูกันว่าผมไปปิดพระรุ่นไหนมานะฮะ
นี่นะครับ เขาห่อมาให้ผมดีมากเลยนะครับเนี่ยห่อมาสีดีๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขอแกะก่อน พี่พี่ก็ห่อมาดีมากเลยนะครับผมแกะเหงื่อแตกเลยโอเคครับมา อะไรเนี่ยอ๋อก็ติดอันนี้มาให้ด้วย ไว้เหนื่อยโอ้โหไม่ติดอีก เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง พี่เขาติดมาให้ซะดีเลยนะครับ ผมก็ทำยากด้วยดิมีแขนข้างเดียวเนี่ย <laughs> ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมใช้มือข้างเดียวนะ เนื่องจากผมไปประสบอุบัติเหตุนะครับเสียแขนไปข้างหนึ่งนะ รถแหกโค้งนะเกือบตาย พี่ทำอะไรกันมาเนี่ย ขอแกะก่อนขอแกะก่อน โอเคเรียบร้อย แกะเสร็จแล้ว อ่ามาดูครับว่าผมไป อ่าได้เนื้ออะไรมาอ่านี่เป็นเดี๋ยวดูแก
อ่านี่นะครับเป็น เหรียญรุ่นรวยชนะโชคนะครับ ทั้งสี่เหรียญเลยนะฮะ ก็ไปปิด มานะครับ ตอนนี้รวยชนะโชคก็กำลัง ร้อนแรงนะครับในกลุ่มนะฮะ ก็เป็นเหรียญที่สวยงาม เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันกับ เหรียญรวยชนะจนนะครับ ก็เพื่อนท่านใดนะฮะ ที่ยังไม่มีนะครับก็เข้าไปหามาเก็บกันไว้นะฮะรุ่นนี้ สวยแล้วอนาคตดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ทำออกมาได้สวยงามนะฮะ ถึงจะจัดสร้างเยอะแต่มันก็คงจะไม่พอสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนะครับ โอเคครับมามาดูกันว่าผมได้ เนื้ออะไรไปปิดเนื้ออะไรมานะฮะ อ่าเริ่มจากกล่องนี้เลย อือหือเห็นแวบๆแล้ว <laughs> อ่านี่ครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้ทั้งสี่กล่องเลยดีกว่าเปิดทั้งหมดเลยดีกว่าดูทีเดียวกัน จะได้ไม่ต้องมาลุ้นหลายรอบเนาะ นี่ สวยๆทั้งนั้น นี่เลยมา มาชมกัน
นี่นะครับก็เป็นเนื้อ อ่าทองแดงซาตินนะครับ เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะ ผมเป็นคนชอบเนื้อซาตินอยู่แล้วนะฮะปิดมา เดี๋ยวขอซูมแป๊บ นี่นะครับเป็น เอ่อนี่นะฮะก็จะเขียนไว้ว่าดอเด็กนะฮะเลขเลขโค้ดผมได้เลขโค้ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับเลขสวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาชมพูนะครับไม่ใช่ยาแดงนะเหรียญนี้นะเป็นลงยาชมพูนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังนี่เลยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เป็นไงครับ สวย เออผมมีเรื่องอยากจะถามกันครับเพื่อนๆมีใครรู้บ้างครับว่ารวยชนะโชคเนี่ยมีกี่บล็อก เพราะผมมี ผม มีเนื้อเอ่อทองทิพย์ซาตินอยู่เหรียญหนึ่งกับทองแดงซาตินอยู่เหรียญหนึ่งที่ผมเอามารีวิวก่อนหน้านี้แล้วเนาะ แล้วทีนี้คือผมมาดูตัวไก่อ่ะมันไม่เหมือนกันครับเพื่อน มันไม่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่บล็อกหรือว่าเป็นที่อะไรไม่รู้นะ อ่ะนี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาชมพู เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะฮะประมาณนี้เนาะ อ่ามาชมเหรียญที่สอง เป็นเนื้อทองแดง ซาตินลงยาแดงนะครับ นี่เลขโค้ด เลขโค้ดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สวยสวย สวยๆแบบนี้ผมไป จัดมาอีกสี่เหรียญนะฮะเพื่อที่จะเอามาเก็บไว้นะฮะ ไว้เก็บไว้เพื่ออนาคตนะฮะเผื่ออาจจะดังเปรี้ยงป้างขึ้นมานะฮะ เก็บไว้สักยี่สิบปีสามสิบปีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมเหรียญที่สอง นี่ ทองแดงซาตินครับ นี่เลขโค้ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะลงยาน้ำเงิน นี่ ลงยาน้ำเงินก็สวยนะเพื่อนนะ สวยทุกสวยทุกเนื้อนะ เดี๋ยวดิ แน่ จะตอกบอกเนื้อไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเราเด็กนะ เฮ้ทำไมมันไม่เหมือนกันว่าไก่ มีกี่บล็อกน้อยรวยชนะโชคเนี่ย มาครับมาดูเหรียญที่สี่ นี่เลขเนื้อทองแดงซาตินนะฮะเลขโค้ด หนึ่งสองสองสอง เลขอย่างสวย นี่เลยเป็นทองแดงซาตินลงยาฟ้านะครับ เป็นสีประจำวันเกิดของหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ หนึ่งสองสองสองสวยจริงๆตัวเลขนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยที่จะเอ่อ ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่ได้ไปปิดพระมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่ผมก็มีนะ เนี่ย เอ่อ เหรียญพระพรหมนะฮะเหรียญพระพรหมกับพยัคฆ์แสนล้านผมก็มีนะแต่เป็นแบบรุ่นเนื้อนะครับ ผมก็ไม่ได้แกะนะผมก็เก็บอย่างนี้ไว้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าได้ได้เนื้ออะไรมานะครับก็เก็บ ไปเลยนะฮะ ไม่แกะครับเก็บทั้งอย่างนี้เลย เอาไว้ให้ตอนมีราคาเดี๋ยวค่อยมาแกะกันนะครับว่าผมจะได้เนื้ออะไร ไม่ก็ขายกันทั้งอย่างนี้แหละ อ่าโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกผมก็ได้บอกคร่าวๆไปแล้วเนาะว่า ด้านหลังเหรียญนะฮะ จะมี ยันอักขระอะไรนะครับก็ผมก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะผมก็ไม่ขอ ที่จะมาพูดถึงนะครับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันแค่เฉพาะตัวเหรียญกับลงยาเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดติดตาม ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม